ครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องอีสานบ้านๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายคือเก่าล่ะครับ หลังจากบรรยากาศช่วงหลังเก็บเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็เก็บเกี่ยวนะครับ หรือว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอาจจะแล้วนะครับ บางท่านบางคนก็ยังเหลือนะครับ สำหรับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮานะครับ ก็จะมีพื้นที่ปล่อยเลี้ยงนะครับ อาจจะมีพื้นที่ปล่อยเลี้ยงได้กว้างขึ้นนะครับ การเลี้ยงของเฮาก็อาจจะบ่ได้ยุ่งยากคือในช่วงที่เกี่ยวข้าวยังบ่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มีสวนมีบ่อนได้ปล่อยนะครับ ก็ให้เล็มหญ้านะครับ หลายๆ หม่องก็ประสบปัญหานะครับ ในเรื่องหญ้าขาดแคลนนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง การบริหารจัดการคอกของแต่ละคนนะครับ ก็ต้องวางแผนดีๆ นะครับ ช่วงนี้ก็อัดเฟืองนะครับ หรือว่าฟางอัดก้อน ก็ราคาแพงนะครับ แพงทั้งค่าอัด แน่ ไป ไปหากินหญ้าพุ้นไป ในค่าอัดก็แพงครับพี่น้อง เอาอัดมาขายแล้วก็แพงอีกคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คันผู้ใดพอมีเฟืองตามท่งไฮ่ท่งนาพออัดได้ก็อัดนะครับ อัดไว้ เตรียมไว้นะครับ เวลานั้นจำเป็นมา เฮาไปซื้อเพิ่นแพงนะครับ พี่น้อง อยู่ทางบ้านนี่ก็อัดก้อนละ ครับ สำหรับอยู่บ้านก็อัดก้อนละ 12 บาทนะครับ ถ้าขายก็ก้อนละ 25 สตางค์ โอ้ 25 บาทนะครับ ก้อนละ 25 บาท ก็คือสี่ก้อน 100 นะครับ อยู่บ้านก็ถือว่าแพงพอสมควรนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีเฟืองอยู่แล้วนะครับ นอกจากว่าอยู่ท่งใดอยู่นาผู้ใดที่มีน้ำนะครับ ที่มีน้ำขัง เวลารถเกี่ยวไปเกี่ยวแล้ว มันก็จะเฮ็ดให้เฟืองเฮามันขี้ตมนะครับ มันถืกขี้ตมมันก็อัดยากนะครับ ก็เป็นปัญหานะครับ แล้วก็พี่น้องหลายๆ ท่านนะครับ ที่ บางท่านบางคนก็น้ำท่วมนานะครับ น้ำท่วมก็เฮ็ดให้ข้าวเฮาเสียหายนะครับ เฮ็ดให้ข้าวกล้าเสียหาย ก็บ่สามารถได้ทั้งข้าว บ่สามารถได้ทั้งเฟืองนะครับ ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรเฮา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เฮาก็ต้องกักตุนไว้นะครับ กักตุนเฟือง กักตุนอาหารนะครับ สร้างแหล่งอาหารก็คือปลูกหญ้านะครับ พี่น้อง สำหรับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มีความจำเป็นอีหลีนะครับ สำหรับการปลูกหญ้า บางท่านบางคนก็คิดแต่ว่ามันเปลืองพื้นที่เฮ็ดนานะครับ เปลืองพื้นที่เฮ็ดนา เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มันบ่ได้ลงทุนดูคือเฮ็ดนาเด้ครับ นะครับ ลงทุนเฮ็ดนาปีหนึ่งเบิด 30,000 40,000 นะครับ บางคน 50,000 60,000 ก็มีนะครับ แล้วก็ลงทุนทุกปีนะครับ ซื้องัวเลี้ยง ซื้อควายเลี้ยงตัวละ 5-6 หมื่นนะครับ สามารถเลี้ยงได้ ออกลูกได้นะครับ เป็น 10 ปีนะครับ ขายตัวหนึ่งก็ได้หลายกว่าเฮ็ดนานะครับ หักทุนออก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บางครั้งบางทีเฮาก็บ่ได้มองในจุดที่ว่าผลกำไรนะครับ บางครั้งบางทีเอาเงินลงทุนไปซื้อข้าวกินอาจจะได้หลายกว่านะครับ ในการเฮ็ดนานะครับ ไปซื้อข้าว 5-6 หมื่นจั่งซี้นะครับ มันก็น่าจะได้ข้าวหลายกว่านะครับ เฮาบ่ต้องมาลำบากดกหญ้า บ่ต้องมาลำบากใส่ปุ๋ย บ่ต้องมาลำบากตากข้าวนะครับ ซื้อกินนะครับ 60,000 70,000 คันมีเงินนะครับ ลงทุนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ แต่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่นะครับ มันก็บ่ได้ยากคือเฮ็ดนานะครับ มันบ่ได้ยาก แต่ว่าเฮาก็ต้องวางแผนจัดการให้มันดีจักหน่อยนะครับ อย่างน้อยๆ นา 10 ไร่ 15 ไร่จั่งซี้ ก็สละปลูกหญ้าจัก 2-3 ไร่ก็บ่พอจะเฮ็ดให้เฮาขาดทุนได้นะครับ ปลูกข้าวก็บ่พอสิรวยนะครับ 2 ไร่ 3 ไร่นะครับ ส่ำพอสิกินก็ได้กินอยู่ดอกนะครับ คันสิเฮ็ดนาขายข้าวให้มันรวยนะครับ บ่มีทางนะครับ เพราะว่ากลไกการตลาดนี่เขาครอบงำชาวนาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาจะเห็นได้ว่าการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตัวละแสนสองแสนเขาก็ขายกัน เขาก็ซื้อกันนะครับ ควายตัวละ 7 ล้าน 8 ล้านเขาก็ซื้อนะครับ ข้าวนี่ก็ตันบ่กี่บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งบางทีนะครับ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็อาจจะเป็นอาชีพที่บ่ค่อยมีเกียรตินะครับ แต่ว่าเป็นอาชีพที่มีกินนะครับ หลายๆ ท่านหลายๆ คนมีไฮ่มีนา มีรถนะครับ มีที่ดินก็ย้อนงัวย้อนควายก็บ่อึดนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ พี่น้องที่ในมุมมองของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แล้วก็เฮ็ดนาพร้อมนะครับ ผมก็เฮ็ดนาคือกัน นะครับ นาก็เฮ็ดคือกัน หญ้าก็ปลูกคือกันนะครับ ปลูกแล้วนอกจากให้งัวให้ควายเจ้าของก็ได้ขายอีกครับ หญ้าก็ได้ขายนะครับ งัวควายก็ได้ขายนะครับ มันก็เป็นรายได้หลายๆทางนะครับ แล้วแต่เฮาสิเลือกจัดสรรวางแผนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ